เผ็ดจริง แซ่บมาก
สวัสดีค่ะ มาพบกับเค้กแซ๊บแซ่บเช่นเคยนะคะ วันนี้เค้กทำเมนูกุ้ง แช่น้ำปลาแต่ก็ไม่ได้แช่น้ำปลาแต่ว่าตำพริก น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบใส่พริกแห้งจุกๆเลยจ้ะแม่ ราดเลยนะคะ ว้าย โอ้ยดูจากสี เปรี้ยว ลองเลย ตัวแรกตัวอย่างใหญ่อ่ะ นี่ค่ะ โฟกัสนี่นะคะ จิ้มไปค่ะไม่สะใจ กินน้ำลายแล้ว น้ำจิ้มแซ่บมาก เผ็ดเปรี้ยว แกล้มด้วยมะระค่ะ ดีจัง สะระแหน่ ไปต่อค่ะ ตัวเบิ่มๆเลยจะสาว เผ็ดอ่ะ โคตรดี มะระวันนี้ไม่ขมเลยฮะ สะระแหน่ค่ะ ลืม มีกระเทียมโทนดองด้วยนะคะ ดีจัง แล้วก็มีหัวกุ้งทอดด้วยค่ะ เราใช้ประโยชน์ให้สูงสุด <laughs> ไปค่ะ อย่างกรอบ จิ้มน้ำจิ้มซะหน่อย แตงกวาค่ะ มะนาว ดูดน้ำจิ้ม อ๋อ เผ็ดจริง แซ่บมาก สุดมากแม่ ก็เนี่ยค่ะ กับแกล้มขนาดนี้ ไม่เจอฟอง อร่อย ตำพริกแห้งมันก็จะได้ความหอมของพริกแห้งอีกอย่างนะคะ โอ้ เผ็ดมาก โอ้ไม่ไหวเผ็ด เผ็ดไม่ไหว ยังไงก่อน มาจ้ะ กระเทียมโทน เข้ากันเข้ากัน อร่อยอะ แซ่บเวอร์ อันนี้ก็ดับเผ็ดหน่อยนะคะ หัวใหญ่ๆ มันทะลักจ้ะ ไม่ได้ พริกแห้ง โอ้ my god สดจริง อร่อย อ๋อ เป็นเมนูง่ายๆนะคะแต่แซ่บแซ่บถึงใจ เครื่องครบๆนะเลิศ เป็นคู่กับน้ำเก๊กฮวยค่ะ <laughs> กุ้งตัวใหญ่หน่อยนะเอาให้เคี้ยวช้านิดนึง สุด อีกสักตัว เผ็ด <laughs> สีตลาดแตกมาก <laughs> เผ็ด แต่จะอร่อยค่ะ แบบเผ็ด ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เค้กฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เค้กแซบแซบด้วยนะคะ แล้วฝากติดตามนะคะว่าคลิปหน้าเค้กจะนำเมนูไหนมาพาเพื่อนๆแซบไปด้วยกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย